โรงเรียนบ้านแม่ตะมานได้ดำเนินงานในเรื่องของงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 แล้วเราได้ดำเนินงาน 2 ปี จนกระทั่งปีพ.ศ. 2559 ขอพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดำเนินงานในเรื่องของงานสวนพฤกษศาสตร์ในเรื่องของ 5 องค์ประกอบ แล้วได้ศึกษาเพิ่มในเรื่องของ 3 สาระ แล้วงานสำรวจงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น 9 ใบงาน จนกระทั่งปีพ.ศ. 2563 เราขอประเมินเกียรติบัตรขั้นที่ 1 เกียรติบัตรแห่งความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์สรรพสิ่งสรรพชีวิตด้วยจิตสำนึกของครูและเยาวชนไทย จนกระทั่งเราผ่านการประเมินเกียรติบัตรขั้นที่ 1 และได้เข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรขั้นที่ 1 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วในขณะเดียวกันในปีการศึกษา 2565 เราก็ได้ดำเนินการต่อในเรื่องของเกียรติบัตรขั้นที่ 2 โดยเพิ่มพืชศึกษาอีก1ชนิด คือหญ้าหวานค่ะ แล้วก็คาดว่าอีก 2 ปีหลังจากการดำเนินงานแล้วเราจะขอประเมินเกียรติบัตรขั้นที่ 2 ค่ะ